เกือบตาย
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ตอนนี้บรรยากาศในงานนะครับ ก็ครึ้มนิดนึง แต่ว่ามีแดดแล้วแหละ ทิชชู่มาแหน่แผ่นหนึ่ง อยู่กับมานะนะคะ
ดีครับ
อิหยังน่ะนั่งเฮ็ดหยังน่ะ จอบหยังน่ะ
ยังว่าจะเอาทิชชู่มาบ่นี่
โอ้ย เข้าห้องน้ำผิดห้อง
ไปลักเสือพอมาบ่นี่
เสื้อไผ่
เสือพอ
จากผมเห็นวางไว้ สวยดีนะ เข้าห้องน้ำผิดห้องก็เลยโทรอันคนให้เพิ่นเอากระดาษทิชชู่ไปให้ก็ออกบ่ได้
มันห้องอื่น
การบอก
มันมีแนวฉีดตูดเบิดทุกห้อง แต่ว่าเพิ่นไปเข้าห้องที่มันบ่มีบัดนี้
ก็บ่เบิ่งก่อนก่อนดิ
เออ ก็สิปวดแรงคักปานนั้น ก็เลยใช้ ก็เลยได้เอาเข้าไปให้
คือหยัง
คือลิง
เอ้า <laughs> กินอะไรกินเฝอเหรอ
โอ้ อัวลาก่อน คำตอบดีๆ พาไปทำมานะ ไอ้วัดเอาบ่นี่รถน่ะ นี่แหม
มีพี่อันนั้นอยู่เด้ออะไรไม่รู้ จากป้าจากน้องมารีนาโอนเงินมาให้1,500
คนในไส
ให้มานะ เดี๋ยวจะเอาให้
เอาอยู่นะ คิดอยู่เดะว่า ว่าแล้วอยากหัวเจ้าของเดะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ไม่ไรครับ
ไม่ได้ไลฟ์ครับ
แต่งตัวไว้บ่นี่
แต่งแต่หน้าไว้ก่อน
แต่งหน้าไว้ก่อน
ฮะ
ไปแต่งหน้าไว้ก่อน
ที่แรกว่าจะไปด้วยการบินไม่ได้ไป
เออ
สุดท้ายแล้วนี้แม่น
มื้อสุดท้ายเดะ
เดี๋ยวก็ไปบุรีรัมย์แล้วเบิร์ด ไปบุรีรัมย์
สิ้นเดือนได้มาอีก แต่มื้อสุดท้ายของรอบนี้
ออกมาไปนี่
ฮะ อันเดก็ยังนั่งอยู่ในร้านดิบ่เห็นบ่ เพิ่นแต่งตัวหล่อเนาะพี่น้องมื้อนี้ สะออนเพิ่น โอ๊ย เด็กกรุงเทพอะเนาะ
ครับ
แต่งตัวเป็นเด็กกรุงเทพ
มื้อนี้มื้ออันออดว่านี่ครั้งสุดท้ายเลยเอาเงินหลายๆเลยมื้อนี้ได้มาหลายๆ คนนะครับไปอีกวัด
พระเอกว่าท่านจะตึงอยู่แล้ว
พระเอกว่าเขาเป็นตัวตึงอยู่แล้ว
เขาตัวตึงอยู่แล้ว
<laughs> เมื่อยเดะ
โอ้ยดัก
มาหลับยามแลงตลอดเลย นั่นเด้มาแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
<laughs> พอเพิ่นไปเข้าห้องน้ำผิดห้องไปถึงห้องบ่มีแนวล้างดาก <laughs> ยากพวกฉันเอาทิชชู่ไปให้อีกเออ
ฮะ เออ
เออ
เดี๋ยวจะหายาลดอ้วนค่ะ เฮ้ย
<laughs>
ตลกเจ้าของดี
ตลกอิหยังน่ะล่ะฟ้าวหลายบ่เบิ่ง กำลังแต่งหน้าแต่ละคน <laughs> กูสะออนเดะซุมมีลูกสาว
เขามาเป่าเด้อ แต่ว่าลูกสาวบอกว่าอะไรคือฟังผุนเด้
บ่
ฟังผุนทั้งเฮาทั้งหวน
ฟังพู้น โอ๊ย ดุคือหยังนี่ ไปย่างกาย อั่น ก็เห่าเบิด
เฮียนบอก ก็หัวโป่งยางเก่ากายนี่บ่ค่อยเห็นเฮาเด้มีแต่แลนสวบแลนต่ำ
สองตัวอยู่นำกัน บางแก้วกับหลังอาน อยากกินน้ำลำไยจัง วันนี้มีอะไรมากินไหม
มีนมเล็กๆน้อยๆมันนี้ ไม่กิน
จักเป็นหยังมาฮอดงานแล้วมันร้อน มันบ่หลับแหม มักมาหลับยามแลงจั่งซี้สองสามมื้อแล้ว มันนอนบ่ได้ พี่ก็เลยหากันตื่นตลอดเลย มื้อนี้ อั่น แม่ปอว่าสิให้ check sound กับปอยฝ้าย แต่ก็บ่รู้ว่าจั่งใด เพราะว่าก็ บ่รู้ว่าจั่งใดคือกันมื้อนี้
มัวจะได้ลองบอลบอก
ตามสถานการณ์ตลอดเลย ก็ต้องเบิ่งหน้างานเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่า อั่น สิเช็กยามใดก็ได้ แต่ว่าสิเช็กมาสองสามมื้อแล้วก็ยังบ่ได้เช็กอยู่ แต่มื้อนี้ก็ได้ยินอยู่เดะว่าแม่ปอเลาสิให้เช็กอยู่ เช็กพร้อมกับปอยฝ้าย ก็ท่าเบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้อง ถ้าเห็นคลิปก็แสดงว่าได้เช็ก เนาะ มันก็บอกบ่ได้เนาะ เราก็ท่าคุมื้อคุมื้อเนาะ ไปฟ้าวแต่งหน้าไว้เผื่อได้เช็กได้หยัง สิบ่ทันเวลา
นี่อันถ้าเราเสียปลั๊กไฟมาไปนะ
บ่
แต่งหน้าเบิดมือเลย
เดะ ก็สิเอาครูไก่ก่อนเดะ
ซักแล้วสิ
ก็แต่งแต่วันมันเห็น เห็นหุ่งอยู่ดอก นี่ก็สิไปแต่งไว้แต่วันคือกันเผื่อได้ถ่ายคลิปได้ถ่ายหยัง แวะมาหา นอนหาก็ตื่นครับพี่น้อง
ย่างไปห้องน้ำพอดีมาเมื่อกี้
เออ สิไปเยี่ยว อีเอิ้นมันก็เลยเห็น ก็เลยว่าอั่นครูก้าเอา
เป็นอะไรคือไปพอดีบ่
อั่น หากระดาษทิชชู่กับ พอดี อั่น เอาเงินให้เลาเด้อค่าทิชชู่
ถ้าให้ผู้ใด
ให้แม่ไก่ที่ชุดของเลา
ให้
เลาซื้อมา
จักบาท
บ่รู้แหล้ว ก็สิละ30 บาทหรือเปล่า มันของเซเว่นเลยเดะน่ะ 30 40ก็ให้เลาโลด เจ้าของก็เอาไว้ใช้เลยไงงวดนี้
ฮะ
เจ้าของก็เอาไว้ใช้เลยไงงวดนี้ เพราะว่า อั่น มันเปิดใหม่
เอานี่ขึ้นแล้วก็ได้
เออ อันเดียวกันอยู่ ไสล่ะเลาไปไสล่ะ เอาพี่น้องเดี๋ยวให้น้องแต่งหน้าก่อนครับ ถ้าสมมุติว่าได้ check sound หรือจั่งใดก็สิได้เห็นคลิปนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิป แต่ก็บ่แน่บ่นอนครับแต่ละมื้อ ไปแล้วครับ บ๊ายบายให้น้องแต่งหน้าก่อน พี่น้องเอา อั่น ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ ช่วงนี้ยอดไลก์ก็กำลังกลับมาแล้วเหมือนเดิม หลังจากยอดไลก์หายไปสักพักหนึ่งก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่แบบยังรักยังเข้ามาดูนะครับ อั่น สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าข้ามโฆษณานะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย